ตอนนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์ เปิดเขาเขียวนะครับ
ไม่เปลี่ยนเป็นชมรมแคดดี้ใช่ไหม
ฮะชมรมแคนดี้
เออเปลี่ยนนะไอ้เหี้ยอะไร
มึงปิดเสียง
เป็นไรใช่ไหม
เสียงก็ไม่ได้ปิด
ตึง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 
อ๋อเสียงเสียงปิดเป็นปิดเป็นเสียงปิดเป็น
อ๋อ
ปิดเป็นแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้รอเวลา รอเวลาครับมาเร็วกว่ากำหนด
เฮ้ยโมงครึ่งแล้ว
หกโมงครึ่งแล้ว นัดนัดไว้ จองไว้ทุ่มหนึ่งแต่นัดเพื่อนหกโมงครึ่งเพื่อนมาหกโมง
ตั้งแต่เดอะมอลล์
นั่งเซ็งรอกัน ปั้นไม่เตะเหรอ
นี่มันเสียบโทรศัพท์มันหัก
เป็นไร
บาดเจ็บ
แต่เจ็บทางใจ
หลัง
เจ็บหลัง
เดี๋ยวต้องไปเยอรมัน
ฮะ
เบียร์กูจะซื้อ
ไปหาหมอหมอที่อะไรวะจำชื่อไม่ได้
ไม่บ่งบอกไงว่าเมียซื้อให้แน่นอน
ใช่เลย ตีเป็นไง
เสียใจไหน
ดีขึ้นยัง ดีแล้ว
เอาไงครับดีเจยุ่ง
แต่ยังไม่ยอมกินนม
ครับ
เพราะว่า
รอเวลา
รอเวลาครับทุ่มหนึ่งครับ
แล้วมันกิน
เอางี้ไม่ไม่มีคนพักบอลเนี่ยที่ยังไม่อยู่
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่เรามาชมศิลปะครับให้ดีเจยุ่งแนะนำศิลปะหน่อย
ว่ามึงกินหรอ ไอ้นี่เป็นบอกกินหลอดไอ้วนเจ็บ
รูปปั้นนะฮะ
ล้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ๋อ
แต่ข้าวมันก็กินได้นะยังไม่เคยบ่นเจ็บเมื่อกินแคบหมูนะเว้ย
เป็นรูปปั้นน้องๆโมนาเอ่อโมนาลิซาอ๋อคือจุดเด่นของมันจะอยู่ที่
ไม่เคยบ่นเจ็บอ่ะไอ้จัดบอกให้ดูดนม
หน้าอกนะฮะ
ปทุมขัน
เจ็บ
ครับใช่แล้วครับนะฮะตรงนี้ถ้าเราดูดีๆมันจะเป็นช่องแคบมาลากานะฮะคือเราสามารถเอาเรือแบบไหลไหลไหลขึ้นไปได้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ไหลลงมา
ก็ดีแบบ บด บดไปอยู่สามเดือน กูกูจะไม่ให้ผมจะให้กินแม่ง
อืม
ไม่มีคนเห็นคุณ
ไม่รู้กูทำไมอ่ะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้นี่คือ
เฮ้ยสมชายมาปะเนี่ยไม่รู้แกบอกกำลังจะ
เออคืออ่างกระทะนะฮะอ่างกระทะ
แกแกโพสเหมือนแกจะมาเลยอ่ะ
อ่านกันครับ
เฮ้ย
มีพุงด้วย
ต้นชาย
เฮ้ยใช่ละ
พี่ยูแม่งอาการออกเหี้ย
มากเลย
อ่าไปตามตามใน พอไปถึงตรงบางโคอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะเขียนว่าไปไปดาวคะนองไปดาวคะนอง อ่าอ่าใช่
เอ๋มอนเอ๋แล้วก็
ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถของเฮียบุ้งนะครับ เฉอย ชนแล้ว
อา
ของดี
สงบเลย
ไม่เหลือ
เรียบร้อย
เตรียมพร้อม
ครับเรียบร้อย
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมยังครับ
พอ
พร้อมโอเคครับ อ้าว
เอา
เตะด้วยเปล่า
ไม่ได้เอาชุดมารองเท้าย้ายออก
โอเคได้ได้
เรามีปะล่ะไม่มีรองเท้าย้ายรถออกของออกผมบอกไม่ก็มาเตะแล้วมีรองเท้า
ไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับ
เฮ้ยม่อนกูกูถือว่าเป้ไว้ในรถเอง
ไปไอ้นี่แล้วไปหาที่นั่งแล้ว
ไปช็อปไปช็อป
เฮ้ยซื้ออะไรมาวะ
เบียร์ ม่อนเบียร์ก่อนเปล่า
เอาดิ โอเคครับ
ดู ไปไหน
ไม่มีรองเท้าติดรถเลยเหรอ
เคยมีติดไง
กระตา
เดี๋ยวครับพี่
เดี๋ยวพี่ สวัสดีครับเป็นชุดเป็นชุด ดืด
ม่อนไปวันวานมะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
วันวาน ไม่รู้ว่าถามพวกมันก่อน เอ้า เสียโอ๊กกับเฮียเติร์น เป็นชุดเลยเป็นชุดเลยห้องน้ำ นี่ไอ้กดไอ้กด
อะไรหรอก ไม่เล่น
เฮ้ยรถไม่มี
จอดรถไหนได้บ้างวะ
ฮะ จอดหน้านู่นน่ะ
ตรงไปเรื่อยชนกำแพงไว้อะ
<laughs> นี่วางเจ
แก๊ปมาวะ
โชว์ลีลาหน่อยโชว์ลีลาหน่อย นะครับวอร์มร่างกายก่อนนะครับ วันนี้เล่นสนามเล็กกันนะครับ คงจะไม่เหนื่อยมาก สามทุ่ม ตายกันไปข้างอ่ะ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
สามทุ่มเลยเหรอวะ
สามทุ่มครับ สามชั่วโมง ทำไมอ่ะรีบเหรอ
ไม่รีบ
บอกให้แฟนมารับนี่ดิ
บ้ามอเตอร์ไซค์อยู่
เหรอ
บ้านพี่เหลิมเออ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เตะมาเป็นสิบปีไง
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมอืม เดินลงมาวอร์มดิ
ไอโยกอะกุญแจรถมึงไปไหนละ
เฮ้ยไว้ในนี้แหละ ไว้กองกองไว้เนี่ย
ไหนกุญแจมึงอะเปิดดิ เปิดรถดิ เด็กลืมรองเท้าเลยเย็ด
ฝากพี่เหลืองไว้ได้กุญแจกุญเจอ เฮ้ยนับนับก่อนเด็กกี่คนน่ะแบ่งทีมอ่ะแบ่งไงอ่ะ ทีมกี่คน ทีมหกคนนี้น้องแบ่งเป็นสามทีมเนี่ยใช่ป่ะ
แบ่งจะแบ่งสามหรือจะเปลี่ยนกันเองอ่ะ
แบ่งสามพอดี
แบ่งสามก็ได้
ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังๆก็คง
เออหลังๆค่อยเปลี่ยน แล้วแบ่งแบ่งสีไงอ่ะ สีรวมรวมดาราไปสีนู้นเลย เกิน เฮ้ยกูยังไม่ลงนะพุ่งลงก่อน
สาวสองเมมสิบ ไม่มีน้ำยาทำ
ฮะ
อ๋อลูกสาวอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วบอกบอกให้ใส่เสื้อแดงอ่ะ มีเสื้อเหลืองว่ามอนซื้อต่อตัว
ไอ้มอนมึงจัดเสื้อให้กูบ้างดิวะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ที่คนไม่เอาอ่ะ
ไม่มีมีเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวไอ้นี่
นี่สีแดงก็มีว่ะมีเชษด้วยนี่ว่ะ
ใส่ได้เสื้ออะไรก็ใส่ได้
เสื้อเหลืองมึงจัดมาให้กูบ้างดิ
โอ้เรียบร้อยครับเฮียบุ้ง ซีดีหนึ่งแผ่น ครับชมหน้าทีม C ทีม C พร้อมไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
เดี๋ยว เอ็ม ซี พร้อมไหม
ไล่ดูประมาณเท่าไหร่
ทีม C ไงมันอยู่ทีมนี้
ทีมใครอ่ะ
นี่ เอ บี ซี
เหรอได้เลย
เออ
แจกนะ
ราคามันเท่ากันป่าวะ สมมติว่าผมที่โล่งๆกับกับที่
อ่าซอยสุขาภิบาลสอง
อ๋อที่มันทะลุสายสี่
ตรงของของนายกอ่ะ
มีป่ะ
เปิดแล้วมีหลายสนามนั่นนะ
เปิดมีสามสามสนาม
มีหลังคาไหม
มีหลังคา
ผมไม่รู้ว่ามันก็เอาเงินนี่หนามกว้างกว่านี้นะ
มันคนเยอะ
ของคนจองเยอะคนโรงงานเล่นเยอะเลย ไม่เห็นไหมไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงเนเจอร์กิฟต์อ่ะ
โอ้ยเรียบร้อยครับ
มันก็ทำสนามใหม่อยู่
เทศบาลเล่นเด็ก
อ่าไม่หลุดครับ
ไอ้ดอนมันจะมาเหรอวะ
โอ้ยเย็ดเป็ด <laughs> มาถึงยิงเลยนะครับ นี้ตัวนี้เราซื้อมาจากร้านวันวานครับ ตัว special เอาคืนนะครับ ไม่เข้าครับ แสดงทรง โอ้ย นี่ครับนี่ครับ โอ้ยเย็ดโคก อะไร
นั่งตากแอร์เนี่ย
เปิดแอร์ได้
จากแอร์หมูน้อยอ่ะ
ทุกวันนี้รถแม่งกำไรสามหมื่นเองปล่อย